สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกท่าน อยู่กับผม Deathmatch Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนิโคนะครับ โดยการเล่นแบบควบคุมคู่นะครับผม ที่ที่ผมจะใส่ก็คือจะมีประมาณนี้นะครับ หมวกกำแพงเหล็กนะครับ แล้วจะมีแปนสปริงแล้วกันเนาะ แล้วจะมีหลุมมุดนะครับ ตำราโจรนะครับ หมวกเกี้ยวนะครับ
Okay.
แปนยานอวกาศนะครับ หลุมมุดอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ โดสร้างโลทีเด็ดของเราครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นใน map arena กันนะครับ ความสามารถของนิโคนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ มันจะมีโอกาส 100% สร้างแบตเตอรี่นะครับผม ในอะไร ในพื้นที่ของเราเนาะ แล้วก็จะมีเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 68% สร้างโล่ครับ เมื่อเหยียบบ้านของตัวเองนะครับ สร้างได้สูงสุด 2 ขั้นเนาะ กันทุกอย่างครับ กันดูด กันเตะ กันเชิญทุกอย่าง กันหมดเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นกันดูนะครับ
Okay.
ในแผนที่ arena แบบควบคุมคู่เนาะ ไปเลย ส่วนนิโคเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องใช้หลุมดำไหม ผมว่ามันจำเป็นอย่างมากครับ จะต้องเป็นหลุมดำที่เป็นหลุมมุดด้วยนะ ที่สามารถกลับไปที่เมืองตัวเองแล้วกลับไปที่แลนด์มาร์คทั้งแถวทั้ง map อะไรเงี้ย โอเคอยู่นะ เพราะว่ามันจำเป็นที่ต้องใช้นะครับ เราเจอเพ่ยๆด้วยนะ รอบนี้แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ จิ้งจอกนะครับ มีจี้ตัวนี้มาเนาะ กันตาย1ครั้ง ผมดูแล้วตานี้กินหมูนะครับผม ทอย4ไปก่อนนะครับ นั่นไง ดูซิมันจะเป็นยังไง ร้องไห้กันเลยครับ ทอย5ไม่เป็นไรครับ โอเค ได้อยู่ นะตอนนี้จบ turn ไปแล้วนะครับ ตัวแรกของผม เพ่ยเนี่ย เพ่ยก็เก่งนะ มันจะมีเมนูเชฟด้วยนะครับ เพ่ยๆครับ ถ้าใส่ดูดเนี่ย โอ้ ดูดมันเลยนะครับ นี่ไง เริ่มดูดแล้วไหม แล้วมันจะเชิญผมด้วยนะ เชิญผมไป1ครั้ง เพ่ยๆเนี่ยโจมตีได้เรื่อยๆอ่ะ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย เห็นไหม เชิญผมไปละ ไม่เป็นไร เนี่ยเห็นไหม พูดถึงก็โดนเลย เมนูเชฟ กันไปก่อน ผมจะทอยไปที่12นะครับ12ลงตรงนี้เลย แปนสปริงมันดีอย่างครับโอกาสเนี่ยเห็นไหม 80% สร้างแลนเลยเห็นไหมเหยียบปุ๊บสร้างแลนเหยียบปุ๊บสร้างแลนเราวางไว้ที่4เรายังไม่ย้ายนะครับ ทอย2ไป โอ้ออก4ไม่เป็นไรครับ ตำราโจรออกไหมออกใช่ไหม กลับมาที่เมืองสร้างโล่ไว้ก่อน ขอมีโล่ก่อน เนาะ ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
Nope.
โอเค เขาคือใครกันเข้ามาดูผม2รอบละ เหยียบ โอ้ยเชิญเลยเหรอครับ กู้ไปครับไม่เป็นไรโอ้โห ตายหาแล้วกู้ไปด้วยลืม ไปมีฟองสบู่ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้อีกตัวหนึ่ง จัดการ นิโคเนี่ยเดี่ยวสีก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปลงเดี่ยวสีด้วยเดี๋ยวจบตานี้ก่อน ดูผมละ ทีนี้เชิญผมอีกรอบ โอเค เขาไม่มีหมีดักนะครับแต่เป็นหมีนั่น ผมขอ2ได้ไหมโอเค2มาสร้างตรงนี้นี่เห็นไหม ผมสร้างตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่าข้างหน้าผมมีเมืองอีกเมืองหนึ่งใช่ไหม ผมก็จะวางตรงนี้ไว้ที่หลุม5นี่ครับ
Okay.
ทีนี้เดี๋ยวเราจะทอยไปที่3แล้วกัน ไม่3ก็5ครับมันจะตกอยู่ตรงนี้ ปึ๊บเห็นไหมเราเหยียบหลุมมุดปึ๊บมานี่ เกิดอะไรขึ้นเตะหมดเลยครับ การตาย1ครั้งนะครับ ไม่เป็นไรครับ มีแปนสปริงเราทำไงเอาวางตรงนี้แปนสปริงออกนะครับวางที่บ้านเราเหยียบเมืองพร้อมหลุมนะครับ แล้วกลับมาเพื่อที่จะสร้างให้มันคูณเพิ่มขึ้นนะครับ ใช่ไหม วางไว้นี่ ย้ายไปหามันอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ดูดตังค์นะครับ ตัดไฟ ตรงนี้ เมื่อตัดไฟเสร็จครับผมก็จะกลับมาที่เมืองผมครับ นี่ โอ้รอบนี้หลุมดำไม่ออก น่าเสียดาย ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเราใส่เซตเนี้ยมันจะ คูณน้อยไปหน่อยนะแต่ผมจะโดนวิกมั้งเนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นไร โดนวิก เดี๋ยวเล่นใหม่สักตาหนึ่งแล้วกัน มีไหมมีไหมมีไหมโอ้เกมหนังหมาด้วยนะครับ ต้องเป็นตัวหัวหรือเปล่า เราเจอแต่ตัวไก่ๆนะ แต่เราจะต้องระวังลิลิตนะครับ เพราะว่าเรา เน้นหลุมวาร์ป แม่เห็นตัวไก่อย่างนี้แต่ของไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย ดูสิครับ ของไม่ธรรมดานะ ผมบอกเลย นี่แปลนนี่ แปลนมุมนี่ มีเจ้าของอาคารนี่ มีลูกบอลมีดูดด้วยนะครับนี่ ดูดตัวนี้ก็แพงอยู่นะนี่ เราสร้างไปที่4แล้วกัน โอ้โห ทอย4ออก6ทอยไป5โอเค มันทอย9อ่ะ มันแย่งคอมโบผมไปเห็นไหมช่องที่9เห็นไหม ผมต้องทอย4โอ้ ทอยออกอะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยนะ นี่ไง ผมว่าละ โดนเลย โอ้โห แน่นอนจริงๆ ผมต้องทอยไปที่6อ่ะ ผมไม่ย้ายละ <laughs> จะโดนอีกละ โอ้โห โดนลิดลิดเฉย มานี่เลยลิดลิดนี่เอาออกไปก่อน ทอย9ไป
Okay.
เก็บลิดลิดออกไปก่อน จริงๆผม กะจะรวบหมดเลยนั่นน่ะ แต่ไม่เป็นไร โอ้โห เขาเอาบ้านผมจริงๆนะ ไม่เป็นไรละกัน ทอย2ไป ได้ไหมอ่ะ 2ได้3ก็ยังดี โอเค หลุมดำไว้อย่างนี้ ผมไม่วาร์ป มันมีลิดๆอยู่ นี่แปลนมุมเห็นไหม แต่แปลนมุมเนี่ยข้อเสียมันก็คือ ถ้ามีเป็นแมปนั้นนะมีลิลิที่ผูกปุกอ่ะ คุณจะเสียเปรียบนะ ผมบอกเลย คุณจะเสียเปรียบมาก โดดทีโดน โดดทีโดนเอาง่ายๆเถอะ ผมทอย2เพื่อที่ไม่ได้สร้างแลนนะ ผมจะให้มันสร้างฐานตรงที่ผมยืนอยู่เมื่อกี้ แล้วผมจะทอยไป7นะทีนี้โดนละลิลิตอะ ผมจะโกยหมดเลยทั้งแมป ทีนี้ผมก็จะวางตรงนี้ แตกไปหนึ่ง โอเคลิลิตแตกนะฮะ ต่อไปผมก็จะทอย2ทอย2ลงตรงนี้ เพื่อที่จะทำเป็นแลนด์มาร์กนะครับ ไม่ให้มันมีจุดบอดอะว่าง่ายๆเถอะ ให้มันวิ่งในทั้ง map เลย ผมก็วางตรงนี้ นะครับ ทอยไป3เห็นไหม เห็นไหม จากตรงนี้เห็นไหม ผมมาเหยียบแท่นปุ๊บ ผมจะมาเหยียบตรงที่มีฐานใช่ไหม แล้วผมจะวนมาตรงที่เป็นหลุมขาว เห็นไหม เดี๋ยวดูนะ นี่คือมันจะไม่มีจุดบอดครับ ในการวิ่ง แต่ถ้าเจอแปนสปริงอะไรนะ กับดักสปริงนี่ก็จะเหนื่อยหน่อยนะ เขาจะทำอะไร เขาจะเหยียบเมืองนะครับ ไม่เป็นไร เรามีโล่ เขาจะทำอะไร เขาจะจบวีคผม ในเมื่อเขาจะจบวีคผม จริงๆด้วย เขาจะจบวีคผมละ ผมควรจะต้องเก็บเขาให้เร็วที่สุด เพราะแปลนมุมเอาไว้จบวีครับ จบวีคได้ดีมาก ทีนี้จะจบวีคใช่ไหม เอาวางไว้นี่เลย โอเค ทอย3ได้ไหมอะ เป็นไร เขาติดโกงไปละ เราจะเตะซ้ำไม่ได้นะครับ
Okay.
เราไม่ไปแล้วกัน เพราะว่ามัน ไม่มีหลุมดำ เขาทำไง เขาจะกู้ไหมอะ เขากู้นะ โอเค เขากู้ เอานี่เอา5อีกรอบหนึ่ง โอเคจบครับ เนี่ยครับนิโคก็จะเล่นประมาณนี้นะฮะ ดักมานี้ ไอตัวนั้นเราทอยนู่นเลยทอย7ไป โอเค ตอนนี้ก็จบแล้วนะครับ แล้วก็จะประมาณนี้ คลิปนี้ก็ขอประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคนที่ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกตัวไหนนะครับ ผมก็ยังคง เน้นเป็นทางนิโคอยู่นะครับเล่นได้ยาวๆนะครับ ส่วนตัวนี้ ก็ได้อยู่นะครับ มันเป็นการโจมตีต่อเนื่องนะถ้าใส่ดูดนะ
Okay.
ของคุณต้องมีถึงนะ แล้วก็ จี้ที่นิโคควรระวังก็น่าจะเป็นจี้นี้นะครับ นี่เลยครับ โดนสร้างโล่ครับ จากที่ผมอธิบายไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ว่านิโค กับเลนน่าชุดว่ายน้ำมั้ง มันจะแพ้ ตัวนี้ครับตัวจี้โดนสร้างโล่เนี่ยมัน คือนิโคอ่ะ มันโดน ตอนวิ่งไปอ่ะ มันมีโล่อ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมพอเวลาเราวางหลุมดำมาสลับหลุมดำเป็นหลุมขาวอีกมันทำให้การเล่นของเรามันเล่นยากเนาะ เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับว่า นิโคจะใส่จี้อะไรดีอย่างของผมเนี่ยมันจะใส่ตำราใช่ไหมเอาไว้ดูดตังไว้อะไรหลายอย่างเพื่อนเปลี่ยนตำราเป็นหมีโจรก็ได้นะ ก็ได้เหมือนกันนะครับเพิ่มความจบเร็วไปเลยจบหนักไปเลย แต่ถ้าเป็นหมีเนอร์ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามัน หมีเนอร์ต้องสร้างถึง4เมืองครับ ถึงจะได้คูณ200แต่หมีโจรนี่สร้างเมืองเดียวหรือ2เมืองก็ได้ 200% เหมือนกัน นะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกคนมากๆเลยครับสวัสดีครับ